หลวงปู่ศิลาท่านคือใครเรามาย้อนดูเหตุการณ์ดังกล่าว ครั้งหนึ่งเคยมีเพจศรัทธาบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้แชร์เรื่องราวตำนานปิดทองหลังพระโดยระบุว่า ครั้งหนึ่งมีผู้ศรัทธาท่านหนึ่งเห็นภาพหลวงปู่ศิลาในสื่อนั้นๆไม่รู้จักหลวงปู่มาก่อน คิดว่าหลวงปู่ท่านละสังขารแล้ว แต่เกิดปิติศรัทธาจึงบนบานกับภาพในสื่อนั้นในสิ่งที่ตนทุกข์ใจอยู่ว่า หากสำเร็จจะไปปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่ที่วัดปรากฏว่าทุกอย่างผ่านพ้นได้ตามคำบนและประสงค์จึงสุ่มเดามาที่วัดซึ่งยุคนั้นที่วัดไม่มีรูปเหมือนหลวงปู่เลยมีแต่องค์จริงท่านนั่งอยู่บนกุฏิ สองผัวเมียจึงขอโอกาสแก้บนโดยการปิดทองหลวงปู่ท่านก็ได้เมตตา หลวงปู่ศิลารอดจากอุบัติเหตุกระบะวิดชนเบนซ์ครั้งหนึ่งเคยเป็นข่าวโด่งดังมากหลวงปู่ศิลาท่านมีญาณหยั่งรู้อุบัติเหตุซึ่งกำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหินบ้านทุ่งกระดาว อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลนมาเกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้รถกระบะคันดังกล่าวหยุดได้ก่อนที่จะถึงรถหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียวทำให้คนขับรถหักหลบได้ทันซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ศิลา และแน่นอนว่าหลังจากมีการโพสต์คลิปดังกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และมีการแชร์เป็นจำนวนมากในครั้งนั้น หลวงปู่ศิลาท่านคือใครนับว่าเป็นบุญอย่างยิ่งที่ในยุคปัจจุบันนี้ประเทศไทยยังมีพระเกจิดังที่ยังมีชีวิตอยู่ให้เราเข้ากราบขอพรเพราะหลายคนมักจะคิดว่าหลวงปู่ศิลาท่านมรณภาพไปแล้วหลวงปู่ศิลาท่านอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับประวัติหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแห่งสวนสงแกแปดวัดโพธิสะอาดตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มีนามเดิมชื่อศิลานิวจันทร์เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นพระเกจิเรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่งแห่งภาคอีสานมีวัดปฏิบัติดีสมถะเรียบง่ายเสมอต้นเสมอปลาย ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาปัจจุบันสิริอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ห้าสิบแปด พรรษา บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุ สิบห้า ปีณวัดธาตุประทับและอุปสมบทสังกัดมหานิกายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบูรพาภิรามจังหวัดร้อยเอ็ดโดยพระสิริวุฒิเมธีเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้นหลวงปู่พระมหาศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอกและเปรียญธรรมหกประโยครับพัดปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณารามจังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้วหลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญ ปลีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่นจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าณภูเขาอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควายสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติวัดบ้านชาติจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านมรณภาพแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย เช่นหลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่มหาบุญมีสิรินทโร หลวงปู่ลีกุศลทโร และเป็นสาธมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูป เช่นหลวงพ่อสมานธรรมรักขิโต หลวงปู่หนูอินทวันโน หลวงปู่สมศิษย์รักขิสีโล หลวงปู่ล้อมสิวสังวโร หลวงปู่พระมหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักษธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวกณสวานสงฆ์บ้านแกเป็ด เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวาย หลวงปู่ศิลาได้จำพรรษาตลอดเรื่อยมา พระธรรมรัตติลดีลกเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกริ่งวัดสุทัศน์ และหลายๆวัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปรกแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตาเรื่องพุทธาคม วัดปฏิบัติความเมตตาความสันโดษ และเรื่องญาณอย่างรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก จากใจศิษย์หลวงปู่ศิลาเปิดเผยว่า เมื่อก่อนไม่มีคนรู้จักหลวงปู่ศิลาเลย จนกระทั่งปัจจุบันหลวงปู่ศิลากลายเป็นที่พึ่งของชาวพุทธอย่างสูง และอีกทั้งคำร่ำลือต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการให้โชคลาภ และรวมถึงดารานักแสดงนักธุรกิจนักการเมือง ย่องเข้าหาหลวงปู่ศิลาขอพรกันอย่างหนึ่งแน่น เรามาเท้าความกันอีกครั้งนะครับ หลวงปู่ศิลาเกิดวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่จังหวัดสุรินทร์ และย้ายมาเติบโตที่จังหวัดร้อยเอ็ด ชื่อแต่กำเนิดคือศิลานิวจันทร์ และมีชื่อเล่นว่าบิน หลวงปู่บวชครั้งแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ตอนอายุย่าง ยี่สิบเอ็ด ปี และลาสิกขาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อมาเป็นครูช่วยสอนและดูแลมารดาที่เจ็บป่วย แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บวชครั้งที่สอง ตอนอายุ สามสิบสี่ ปี และลาสิกขาปีอีกครั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบเก้า ด้วยเหตุมีญาติเพียงคนเดียวป่วยด้วยโรค จากนั้น แปด เดือนถัดมาหลังจากญาติล่วงลับไปแล้ว หลวงปู่ได้บวชในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อีกครั้ง และเป็นครั้งสุดท้ายจนมาถึงปัจจุบันนี้ หลวงปู่อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีที่อยู่ในผ้าเหลือง หลวงปู่เคยเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโร พระเกจิผู้เรืองวิทยาคมของร้อยเอ็ด หลวงปู่เชี่ยวชาญในเรื่องการขับไล่สิ่งอัปมงคลผีสางต่างๆ ตะกรุดปลากระป๋องโด่งดังมากที่สุดหลวงปู่ทำขึ้น เพื่อให้สุนัขที่ท่านรัก เนื่องจากสุนัขที่ค่อนข้างดื้อชอบไปกัดชาวบ้าน จึงโดนชาวบ้านเอาปืนมายิง แต่เพราะตะกรุดที่ท่านทำขึ้นให้สุนัขที่รักนั้น ทำให้เกิดเหตุไม่คาดคิดปืนยิงไม่ออกนั่นเอง เจ้าของเหรียญเหนือดวงหนึ่งและสองเป็นเหรียญที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ที่หลวงปู่เสกกำกับด้วยคาถาหัวใจเศรษฐี เหมาะสำหรับคนที่ดวงตกดวงไม่มีดีไม่มีโชค ตำนานเหรียญรุ่นเหนือดวงปาฏิหาริย์มาจากหลวงปู่ เคยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ที่มีรถกระบะเสียหลักข้ามเลนจะชนเข้าอย่างจังกับรถที่หลวงปู่นั่งมา แต่ทั้งนี้คนขับรถยังมีสติที่หลบได้ทัน และทุกคนเชื่อว่ารอดครั้งนี้มาจากปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นั่นเอง ปัจจุบันหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เป็นพระสงฆ์ชาวไทย และเป็นพระราชาคณะชั้นราช ปัจจุบันเป็นพระสังฆาธิการดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดพระธาตุหมื่นหินตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาจังหวัดกาฬสินธุ์ ไม่ว่าตอนนี้หลวงปู่ศิลาจะเดินทางไปที่ไหน ประชาชนที่รักจะเดินทางไปรอทำบุญกับหลวงปู่ และไม่ลืมที่ขอโชคขอลาภขอความสำเร็จราบรื่นในหน้าที่การงาน โดยในเพจของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทหรือคนใกล้ชิด เปิดเผยว่าหลวงปู่จะไม่รับแขกในวันจันทร์ถือเป็นวันพักผ่อนของหลวงปู่ แต่หากใครมีบุญสัมพันธ์อาจจะได้มีโอกาสเจอกับหลวงปู่ และในวันอื่นๆ สามารถมาได้และหลวงปู่จะลงมาพูดคุยให้พร ในช่วงเช้าของทุกวันนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับรู้หรือยังว่าท่านเป็นพระมาจากไหน แต่ผู้จัดทำเชื่อว่าท่านเป็นพระเกจิของเราคนไทยทุกๆคนนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่าลืมกดติดตาม หรือกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ผิดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สาธุ สาธุ